สวัสดีครับ พี่น้อง โอ้ ตอนนี้ฝนตกลงแบบแฮงเลยครับ อัปเดตจากถนนบางนาตราด แยกไปสุวรรณภูมิ มื้อนี้ฝนตกถล่มทั่วไทย เตือน 44 จังหวัด และเสี่ยงน้ำท่วมอีก 13 จังหวัด ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้อง บรรยากาศเปลี่ยนแปลง ออกนอกก็หาเสื้อกันฝนหรือคันฮ่มไปนำ สงสัยสิพายุบ่ออกง่ายดอกพี่น้องเอ้ย ฝนกำลังมาพี่น้อง เริ่มตกประมาณ 3 ทุ่ม 45 นาที โอ้ บักอย่างแฮงเลยครับ ว่าสิออกเดินจุด ไปบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย สงสัยสิได้อยู่กับที่ จั่งใดก็ฝากช่องแหน่เด้อครับ มักกะไลค์ ถูกใจกะแชร์ ช่องเฮียวิทย์ Channel มีข่าวสารอัปเดตใหม่ๆ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พี่น้องให้เบิ่งกันอีก เดี๋ยวคลิปหน้า ผมสิพาไปเบิ่งชมในโรงงานผลิตอะไหล่รถยนต์ของอีซูซุ ของ 6 ล้อ 10 ล้อ รถพ่วง บ่มีอิหยังสิลงให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวสิคลิปหน้า มื้ออื่นนี่ละ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งโรงงานทำอะไหล่รถยนต์ทุกชนิด โดยเฉพาะของอีซูซุเท่านั้นครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ